ตัวนี้ไม่ต้องกดเยอะนะคะ กดแบบน้อยๆก็ได้ ถ้ามันแห้งก็เติมได้ตลอด มันทำให้ผมแบบนิ่มอะแววด้วย ไม่พันกัน ต่อไปช่อที่สองค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะเรียงสวยเห็นไหม น้ำมันยี่ห้อนี้ดีนะคะ ต้องมีนะคะ หนีบง่ายผมมันจะลื่นนะคะ ต่อไปข้างบนค่ะ ข้างบนไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าโมคิรุเมื่อคืนคุณลี่ทำนะคะ สีดำ เนี่ย หงอกมันมันจะปิดหงอกยันรากเลยนะคะ ผมอ่อนแค่ไหนอ่ะ มันก็ปิดหงอกนะคะ ตัวนี้ดีจริงๆนะคะ สองตัวนี้คือต้องมีคู่กันนะมันดีมากนะคะ โอเคต่อ ให้ดูว่าโมคิรุปิดหงอกนะคะ ไม่ติดหนังศีรษะด้วย น้ำมันไม่ต้องเติมเพิ่มนะคะ บริเวณหัว เพราะว่าจะทำให้ให้หนังศีรษะมันเนาะ ให้เติมเฉพาะปลายผมนะคะ เนี่ย เครื่องหนีบผมถ้าใครอยากได้ตัวนี้นะคะ ราคาสูงนิดนึงเนาะ แล้วก็รับประกันหนึ่งปีนะคะ คุณลี่ใช้ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวนะคะ Babyliss เพราะว่ายี่ห้ออื่นอะซื้อมาหมดแล้วนะคะ สองพัน กว่าบาทนี่คือไม่ work เลย แต่ยี่ห้อนี้ดีมาก หนีบแล้วผมมันจะแววอะเนี่ยค่ะ มันจะแววเรียงเส้นสวยบอกไม่ถูก เนี่ย แล้วก็โกยข้างหลังมาไว้ข้างหน้าค่ะ หนีบผมมาทำง่ายมากเลย เขาเรียกชอบผมตรงไง ฉันไม่ค่อยม้วนผมเท่าไหร่กลัวผมเสีย เพราะตัวเองหน้าบานไงก็ต้องทำผมเนี่ย ต้องหนีบผมตลอด เนี่ยผมจะแววเห็นไหมคะ วันนี้คือหนีบชัดมากนะคะ เดี๋ยวค่อยมาไลฟ์สดวันอื่นแล้วกันเนาะ แล้วก็โกยฝั่งนี้มาอยู่ฝั่งนี้ค่ะ คนที่หนีบผมเองทำตามเชอรี่นะคะ แล้วก็โกยผมมาไว้ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็หนีบ เนี่ยมันทำง่ายไม่ต้องไปร้านเสริมสวย แล้วก็โกยฝั่งนู้นค่ะ คนที่หนีบผมเองก็ต้องทำเหมือนคุณเชอรี่เนาะ เวลาคุณหนีบผมอะค่ะ ยุ่งยากไหม ไม่เห็นยุ่งยากเลย ทำง่าย อะไรที่ประหยัดได้ก็ประหยัดทำเอง ไปร้านเสริมสวยต้องไปรอนะคะ แล้วก็เขาบางทีก็ดึงแรงนะคะ เจ็บหนังศีรษะ อันนี้หนีบทีเดียวอยู่เลยนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ ชื่อว่า Babyliss นะคะ เป็นไทเทเนียมนะคะ แผ่นจะเคลือบไม่บาดผมไม่กินผมนะคะ และผมจะเรียบแววสวยมากนะคะ ใครอยากได้ก็แอดไลน์มานะคะ เนี่ยมันจะอยู่อย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราจะเติม เติมเพิ่ม หอมมากนะคะ มันใสมากเลยอ่ะ เนี่ย เห็นไหมคะน้ำมัน มันจะไปรวมอยู่ที่ผมนะคะ แล้วทั้งวันละผมก็จะนิ่มๆนะคะ